กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง และในวันนี้เราก็จะมารีวิวสกินที่มีชื่อว่านิมิตทิวลิปนั่นเองทุกคน ซึ่งสกินเนี้ยก็เป็นสกินที่สวยมากๆเลยใช่ไหม และสกินสวยๆก็ต้องมาพร้อมกับร้านเติมเกมดีๆนั่นเองทุกคน และวันนี้เรามีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำก็คือร้านของน้องฟูยุ ซึ่งร้านนี้ก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น แถมราคาก็ยังถูกกว่าในเกมตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยนะ และสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเติมเกม ก็อย่าลืมใช้โค้ดหอยทอดเพื่อลดราคากันด้วยล่ะ งั้นต่อมาเดี๋ยวเราไปรับชมความสวยความงามของสกินนี้กันก่อนเลยดีกว่า ไปเลย และในตอนนี้เราก็ได้ทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในทีมของเราก็จะมีอัศวิน บาร์เทนเดอร์ แพทริเซีย แล้วก็น้องเอมม่านั่นเองทุกคน ซึ่งในวันนี้แบบทุกคนก็แบบแต่งตัวสวยกันมากเลย งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันดีกว่าว่าตานี้เราจะสามารถเอาชนะ hunter ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไปเลย และในตอนนี้เราก็โหลดเข้ามาใน map นครที่ไม่เคยหลับไหลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเก้าอี้ไล่พังกันดีกว่าทุกคน เอาเป็นข้างหน้าละกันเนาะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าฮันเป็นอะไรนะทุกคน เราก็ล่อตีนฮันมันให้มันมาหาเราเฉยๆ มาโอเคเราจะพังเก้าอี้กันเลยดีกว่า มามาแล้วก็บอกให้ทุกคนปั่น โอเคเหมือนตอนนี้ฮันน่าจะไล่เป็นแพทริเซียอยู่ ซึ่งเราก็จะปั่นกันยาวๆเลยดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราปั่นกันยาวๆดีกว่า เครื่องนี้จะได้เสร็จเร็วๆเนาะ โอเค ตอนนี้ก็แบบเพื่อนล้มไปแล้ว เดี๋ยวขอพังเก้าอี้เล่นก่อน เฮ้ย เอามานั่งตรงนั้นหรอ โอ้ยเสียดายอ่ะ ไปไม่ทันอ่ะ แล้วเราเพิ่งใช้ skill ไปเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยเสียดาย โอ้ยเสียดายจริงอะเนี่ย ไม่งั้นเราอาจจะมีโอกาสช่วยเพื่อนได้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาปั่นตรงกลาง เอ้ย ไอ้กวาง คือเราลืมบอกไปว่าเราเจอกวางนะทุกคน เป็นแบบกวางซาตานอะโอเค เดี๋ยวเราจะให้บาร์เทนเดอร์ไปเป็นคนช่วยเนาะ ส่วนเราก็จะซ้ำเครื่องให้เขากันนี่ ตอนนี้ก็มีรีชาร์จปั่นอยู่ตรงนู้นนะ ไหนดูสิเขาแกล้ง เอ้ย มันแกล้งจริงด้วยนิสัยไม่ดีนะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่ามา ฉันจะไปช่วยเธอเอง โอเคมาแล้ว โอเคเหมือนจะดึงได้นะ โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอไปช่วยเขาดีกว่ามา มาช่วยหน่อยแล้วมาช่วยแล้วจ้า เฮ้ย โอ้ย เจ็บ <laughs> ก็นึกว่ามันอยู่ข้างนอก ไอ้บ้า ฮิวหน่อยครับ ฮิวหน่อยครับ ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย ฮิวหน่อยได้ไหมฮิวฮิวฮิวหน่อย ฮิวหน่อยอะฮิวฮิวเร็ว เฮ้ย ไม่ใช่ให้อันนี้ดิ โอ้โห เพื่อนก็ตัดสินใจให้เร็วเกินอ่ะ งั้นขออนุญาตพังเก้าอี้เอ้ยพัง <laughs> กลัวแล้วเนี่ย งั้นขออนุญาตพังเก้าอี้แม่งเลย นี่พังเก้าอี้ไปเลย ปึ้งพังไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอฮิวเอฟเฟกต์ประดับเพื่อนก็คือแบบเวอร์มาก เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย คือมันสามารถแบบพังตอนอยู่ข้างนอกได้ไหมอ่ะ แบบนานๆทีไม่ค่อยเจออะไหนดูสิ เอาพังไม่ได้ด้วย คือยังไงเนี่ย มันพังไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไร เออเพื่อนตั้งใจจุกไปเดี๋ยวขอเรามาปั่นตรงนี้ดีกว่านี่ เรามาปั่นล่อตีนเหมือนเดิม โอ้ยรถไฟ เออแต่ว่าเพื่อนจุกอยู่ทางนี้เดี๋ยวไปพังเก้าอี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพังเก้าอี้ก่อนทุกคน มาพังไปเลย เดี๋ยวเพื่อนน่าจะมาจุกแถวนี้แหละอ่ะพังไปก่อนพังไปก่อน เดี๋ยวเราก็ไปปั่นกันเลยดีกว่ามา เออนี่ไงมันมาจุกตรงนี้จริงด้วยก็ปั่นแม่งตรงนี้แหละ อืมเดี๋ยวบล็อกบล็อกบล็อกให้บล็อกให้ เอ้ยหรือไม่ดี เอ้ยยังไง เอ้ยฉีกก่อนเดี๋ยวตาย มาก็ปั่นไปเลยเราก็ใจห้าวหาญเกิน ก็โอ้ยมันจะมันจะเสกอีกแล้ว เดี๋ยวเราพังให้นะเพื่อน เดี๋ยวเราพังให้ พังพังพัง พังไปเลย อย่าเพิ่งตาย โอ้ยเกือบโดน เมื่อกี้เพื่อนเกือบขิด โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอ้ยบาร์เทนเดอร์มาแล้วไปช่วยบล็อกเพื่อนให้หน่อยดิ เออไปช่วยบล็อกให้หน่อยไปช่วยบล็อกให้หน่อย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สวย เฮ้ยเหมือนแบบมันตีทีละครึ่งด้วยอ่ะ เออดีอยู่นะเนี่ย มามามาเดี๋ยวเราก็ปั่นยาวๆไปเลยเอ้ยมันพุ่ง พังได้ไหมเนี่ยว่าพังไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้มันก็ตีเป็นบาร์เทนเดอร์แต่บาร์เทนเดอร์มีเข็มฉีดยาคือบาร์เทนเดอร์เอาเข็มฉีดยามาจากไหนเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคนเราก็รีบปั่นเอ้ยเอ้ยแปลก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 ยังไงยังไง คุณกวางคุณกวางยังไง คุณกวางจะยังไง คุณกวาง คุณกวางเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าพังเครื่องอ่ะแต่ว่าเครื่องอีกเครื่องนึงมันจะเตรียมแล้วนะคุณ อันนี้เราแค่ปั่นหลอกเฉยๆอ่ะ มางั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาช่วยบอกเพื่อนกันดีกว่า เพื่อนก็จูกันตรงนี้ด้วย อย่าทำร้ายกันเลย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เกือบโดนเพื่อนเกือบโดนตี เพื่อนใช้สเต็ปเพิบพับไม้ใส่ฮันสวยมากทุกคน เออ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 นี่กด emote ใส่บ้างดีกว่า นี่นี่ย่อยั่ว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 ยังไงยังไงอยู่ <laughs> เราเล่นเลยของเราวันเนี้ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพังเก้าอี้เลยดีกว่า นี่ไหนๆก็เล่นเป็นเอมม่าทั้งทีก็พังเก้าอี้แม่งเลย เฮ้ยเพื่อนจะตายหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนระวัง จุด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 เลย จุดเลย สวย เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูตรงที่เขาจุกกันอยู่นะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะจะเปิดประตูตรงนี้เลย มาเราเปิดประตูกันดีกว่า ตอนนี้ก็ให้บาร์เทนเดอร์เปิดไปแต่เหมือนแปลกๆ เหมือนฮันจะมาหาเราแฮะ เออเออเออโอเคเอา อ้าวซวยแล้วเขาตีไปเรียบร้อยแล้วงั้นไม่เป็นไรขอถอนเก้าอี้เล่นตราบใดที่ตรงนั้นก็ยังมีเก้าอี้ที่เราถอนไปแล้ว มันก็จะเสียเวลาขึ้นนะทุกคน ก็ให้แพทริเซียวิ่งไปประตูนู้นเลย ส่วนเรากับริชาร์ดก็ขอเฝ้ามองสถานการณ์ชั่วครู่ เออ ถ้าเราถ้าเราถอนเก้าอี้ตรงนี้แล้วมันจะแบบไอ้นี่ปะมันจะสงสัยว่าเราอยู่ตรงนี้ไหมมันน่าจะเดินมาหาเราไหมเราจะได้ให้แบบเพื่อนไปไปช่วยอะไหนลองซิเผื่อเขาจะแบบคิดว่าเราอยู่ตรงนี้ มาพังพังไปเลย โอเค เดี๋ยวเราให้เพื่อนฉีกไปช่วยเป็นบาร์เทนเดอร์เฮ้ยมันคิดว่าเราอยู่ตรงนี้จริงด้วยอะ มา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  เออเออนั่นแหละไปช่วยเลยไปช่วยเลยเนี่ยเห็นป้ามันคิดว่าเราอยู่ตรงนี้จริง ๆ ด้วย เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราขอเปิดประตูก่อนนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราไปเปิดประตูรอดตีนหันเหมือนเดิม ก็เปิดไปเลย เปิดไปเลย เปิด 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 เปิดให้เสร็จ เปิดให้เสร็จ เหมือนตอนนี้ฮันจะมา เหมือนตอนนี้ฮันจะมา แต่ว่าฮันอยู่ข้างนอก ก็เปิดต่อเลย เปิดต่อเลย เข้ามาไม่ได้ก็เปิดต่อ เปิดต่อไปเลยทุกคน เพราะใจเราห้าวหาญใจเราห้าวหาญยังไง ยังไง ยังไงสิยังไงสิเออ เออ เออ ติด skill ไปอีก ติด skill ติด skill เออ เอ้ย เกือบโดน เกือบโดนฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพุ่งพุ่งเอ้ย ดีนะแบบตัวมันตีแค่ครึ่งเดียว ไม่งั้นตายไปแล้วเนี่ย โอเค มามามา เดี๋ยวเราขอวนอีกสักรอบหนึ่งนะทุกคน เราจะวนไปฝั่งนู้นกันดีกว่า แล้วก็เพื่อน โอ้ เพื่อนออกไปแล้ว โอเค ตอนนี้เพื่อนก็ออกไปสองคนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูให้เสร็จ พอตอนนี้ฮันน่าจะไปไล่รีชาร์จแทนแล้วนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเปิดประตูออกกันดีกว่า ตามฉันมาเลยเพื่อน มาเปิดประตูให้เสร็จ เปิดประตูให้เสร็จ ระหว่างเล่นก็ดูไปด้วยนะทุกคนว่า skin สวยกันหรือเปล่า ถ้าชอบนี่ก็อย่าลืมไปตามกันนะทุกคนนะ มานี่เล่นอยู่เอ้ยเพื่อนตายแล้วอ่ะ เออช่างมันแล้วกันนะ ก็ถือว่าเกมนี้ไม่มีใครตาย
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับการรีวิวสกินของน้องเอมม่าในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับคนไหนที่อยากเติมเกมเพื่อสกินสวยๆแล้วแล้วก็ก็อย่าลืมร้านน้องฟูยุ ซึ่งสามารถติดต่อผ่านช่องทาง Line แล้วก็ Instagram ได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย